ต่อมานะคะเราจะมาบันทึกรายการค้าวันที่ 19 มกราคมนะคะ โดยเราจะไปที่ระบบเจ้าหนี้ และวิเคราะห์หนี้ที่เมนูหลักนะคะ แล้วจะเลือก Workflow นะคะ เลือกใบรับวางบิลนะคะ PR จะขึ้นหน้าต่างใบรับวางบิลนะคะ ระบบจะรันให้ถูกต้องแล้วให้เรากดปุ่มโอเคได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ ยังไม่มีรายการอะไรให้เราเพิ่ม F3 ค่ะ จากนั้นให้เราลงวันที่นะคะ เป็นวันที่ 19 0158 นะคะ ตามที่โจทย์ได้กำหนด จากนั้นนะคะ ชื่อย่อผู้ขายให้เราใส่จุดแล้วกด Enter นะคะ วันที่ 19 นี่จะเป็นของ วันที่ 19 นะคะ จะเป็นของบริษัท สักครู่นะคะ โซนี่จำกัดนะคะ และให้กดเลือกค่ะ จากนั้นนะคะ เลขที่อ้างอิงนะคะ โจทย์ให้มาคือ 77101 ค่ะ อันนี้นะคะ อันนี้คือเลขที่ 1160 ค่ะ เลขที่นี้ให้เราใส่จุดแล้วกด Enter นะคะ เราจะเลือกเป็น เราจะเลือกทั้งสองอย่างเลยนะคะ ในรายการ Invoice ที่จะนำมาวางบิลแล้วกด Enter เพื่อเลือกเลยค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นเราจะกด F10 เพื่อบันทึกได้เลยนะคะ พิมพ์หรือไม่กด No นะคะ กด Escape ออกค่ะ ยกเลิกข้อมูลนี้ให้กด Yes ค่ะ และ Escape อีกหนึ่งรอบ Cancel เป็นการเสร็จสิ้นวันที่ 19 มกราคมนะคะ